เรียกได้ว่าค่ะเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่อยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานค่ะแล้วก็หลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแน่นอนสำหรับคุณโกโกสินทร์ราชกรมที่เมื่อปีที่แล้วเจ้าตัวเพิ่งได้ควงแฟนสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมานานกว่า10 ปีค่ะเข้าพิธีแต่งงานแบบล้านนาที่จังหวัดเชียงใหม่เรียกได้ว่าค่ะอลังการแล้วก็มีเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงค่ะไปร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายและหากใครค่ะที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของท่านคุณโกโกสินทร์ค่ะก็คงจะทราบดีว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยนำผลผลิตที่เก็บมาจากสวนบ้านของภรรยาค่ะไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูดขนุนหรือผลผลิตอะไรต่างๆมากมายเนี่ยที่ที่บ้านเขาปลูกเอาไปขายที่ตลาดแถวบ้านภรรยาที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยตัวเองด้วยซึ่งก็มีทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงค่ะเข้ามาถามไถ่กันเยอะมากในครั้งนั้นว่าคุณโกโกสินทร์เนี่ยไปนั่งขายจริงๆหรือว่าเขาไปทำคอนเทนต์กันซึ่งเจ้าตัวค่ะก็บอกว่าเขาเนี่ยนั่งขายของจริงเลยเก็บมาขายด้วยตัวเองเอามาขายด้วยตัวเองด้วยไม่ใช่คอนเทนต์ค่ะและหากใครค่ะที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของคุณโกก็ต้องบอกว่าหลายคนก็คงจะได้เห็นภาพกันบ่อยๆแหละว่าคุณโกเนี่ยชอบแบบสบายๆติดดินเป็นคนง่ายๆโดยคุณโกเองค่ะก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยไปขายของที่ตลาดอยู่บ่อยๆครั้งค่ะหรือถ้าวันไหนที่เขาไม่ได้ไปขายเขาก็จะไปเดินเล่นไลฟ์สดเรียกได้ว่าเขาเนี่ยแทบจะสนิทกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดทุกคนเลยล่าสุดค่ะคุณโกโกสินทร์ก็ได้ไปไลฟ์สดอีกครั้งที่ตลาดซึ่งจะเห็นได้ว่าร้านโรตีร้านหนึ่งก็มีรูปของคุณโกติดไว้ที่หน้ารถด้วยซึ่งของแต่ละอย่างในตลาดเนี่ยคุณโกเขาก็ได้นำเสนอว่าของเนี่ยมันถูกมากๆรวมถึงคุณโกโกสินทร์ค่ะก็ได้นำกล้วยทอดโมเลนค่ะจากที่บ้านทำเนี่ยเอามาขายที่ตลาดด้วยและก็ได้เห็นโมเมนต์ที่คุณโกเนี่ยไปนั่งขายของให้เห็นกันแบบสดๆด้วยซึ่งเจ้าตัวก็มีความสุขมากๆโดยโมเมนต์นั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมจากคลิปนี้กันค่ะ
โรตีไหมครับ เอาอะไรครับ เอาเนื้อส่วนไหนเดี๋ยวผมจัดการให้ เนื้อส่วนไหน นะ
แล้วคนหล่อขายถูกไหม ขายแพงหรือเปล่า
ขายแพงกว่านี้ครับ จะขายแพงกว่านี้
คนหล่อมันอร่อยกว่า
เนาะ ขายม่วนก่อนเนาะ
โอ้ เอกมาขายจะขาย
ขายถ้าใครครับยายเอาก็ มาละ5 บาท
บ้านมีอยู่
อันนี้มะละ แซวบาทครับ แต่ครับ มะนาวครับ
บ้านมี
มีหมด จะขายจะได้ครับเนี้ย
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว